เอาจริงๆไม่ได้ไอ้นี่ snipe ไม่ได้กลัว snipe เท่าไหร่แต่ว่าหมายถึงไม่ชอบแบบว่าเวลาเจอสตรีมเมอร์แล้วไปบอกอะ แค่นั้นแหละ <laughs> โอ้ทีแรกไม่ได้ขึ้นไม้เหรอวะ หมับ เข้าให้
Is that all you
ทำได้แค่นั้นเหรอ <laughs> ไป
Just getting started.
แล้วแม่งแอบไงเอา ฮึบ ฮึบ ทางยาวก็เหมือนฮิวิลลี่แหละน้องเอ๋ย ทางยาวก็เหมือนฮิวิลลี่เฮ้ยรอบนี้มันไม่ค่อยติดว่ะ เหมือนมันจะปรับ ระยะการติดมาป่ะทุกคนเพราะว่ารอบนี้มันไม่ค่อยติดแล้วปกติมันจะติดแง่งเฮียอะไรก็ไม่รู้อะ สวย ปรับอะไรเพิ่มไหมเวสเกอร์เนี่ยที่เห็นน่าจะเป็นไอ้นี่นะ ที่เห็นน่าจะเป็นแบบว่า skill แล้วมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่อ่ะ
There's no point in hiding.
เฮ้ยเมื่อกี้มันตึ๊ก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 อย่างงี้ป่ะ แบบว่า ไม่ต้องแอบหน้าไอสัตว์โดนกูอะไรประมาณนี้ เนี่ยหลุดปะเนี่ย
7 minutes is all I can spare to play with you.
อ๋อน่าจะออกซ้ายครับ อะไร เอา แล้วพี่เดินตีไง อุ้มไปตรงนี้ครับ เพื่อติดต้องแสงโอ้ผมไม่ได้ด่าน RPD เลยว่ะทุกคนเล่นมา2เกมจะไม่ได้ด่าน RPD เลย3แล้วดิเล่นตัวนี้ด้วยอ่ะ Legion ด้วย ไม่น่าถึงนะตะกี้ ไกลเกินครับ เฮ้ยแม่กูเริ่มช้ำว่ะกูเริ่มมาว่ะ กูแบบ ว่า
I'll see you dead.
เข้มเข้มตึงๆว่ะ sense killer มันมาว่ะ เจมส์กูโหดป่ะเจมส์ กูโหดป่ะเจมส์ เหมือนมันน่าจะปรับอะไรกับ skill สักอย่างนะ ผมบอกเลยอันนี้มันน่าจะปรับอะไรกับ skill สักอย่างหนึ่งแล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ add-on เลยนะ เพราะว่าแบบอยากรู้ว่ามันปรับอะไรกับ skill ตัวมันตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ นี่จุกเด็กเหรอ หน้าต่างไม่เปิดจุกเด็กอ่ะ อ้าวมึงใครอ่ะ อ้าวแล้วไม่โดนไงไอสัตว์ <laughs> แล้วไม่โดนไง
Playtime's over.
มึงเป็นอะไร จะเอาใช่ไหม ครับ
You disappoint me.
จ่ายไง
Is that the best you got?
มันจ่ายไง นั่นอยู่บ้านฟ้าครับ ไปแล้วเหรอไอเดวิดอะ โอ้ไม่ได้ใช้ perk เลยว่ะ ด่านมันต้องเล็กๆกันมันถึงจะได้ใช้ perk อะทุกคน ยกหนวดขึ้นมาไวไหมไม่ไวครับแต่ว่าตอนยกหนวดเหมือนจะเดินไวแล้วใช่ปะเห็นใน patch note มันบอก ใช่ เหมือนตอนยกหนวดนี่คือจะเดินไวแล้วครับ ไม่ได้อยู่ดีแบบมันไม่สามารถกระโดดแล้วแบบใช้ skill ได้อะ มีไลน์ครับไม่ได้ ไม่มีไลน์ได้อยู่ช็อตนี้ แล้วกูตีไง คือถ้าเจอรอบบนไม้สวยๆมันก็ยังไม่โอเคอยู่ดีอะผมว่า อะไรไม่ได้ ไม่ได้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 จ้าไม่ได้จ้า เอาละเอาละเอาละ เอาละไอ้เฮียนั่นโดน ว่ายังไงจ้าน้องพี่มาแล้ว
I expected more from you.
โอ้ยเฮียถ้าเกิดโดนเคลี้ยงไปแล้วมันวิ่งไม่ออกอย่างนี้แม่งก็โดนตีอยู่ดีปะ ใช่ปะเมื่อกี้ผมเคลี้ยงไปมันอยู่ที่โล่งเลยนะ มันแบบเหมือนมันต้องใช้เวลากว่าจะลุกขึ้นมาสุดท้ายก็คือถ้าไม่มีไม้โดนตีแน่นอนนะแบบนั้นนะ อุ้ยแต่ skill ฆ่าไม้นี่ก็ดีนะไม้ในแมทไม้ข้างใน บ้านใหญ่กลายเป็นศูนย์เลยครับ ทุกคน ไม้ในบ้านใหญ่แต่แกคือพับปุ๊บคือผมโดดตามแล้วก็คือผมก็เดินตีเลยไง เหมือนมันจะแอบบัฟอะไรมาเปล่าวะผมก็ไม่รู้นะแต่แบบไม้ในบ้านใหญ่คือแบบกลายเป็นศูนย์เลยทำอะไรไม่ได้เลยครับ
Do you actually think you could defeat me?
ไม่ได้
You will not live to see the dawn.
แต่คือเจอรอบบนไม้สวยๆอย่างงี้ก็คือทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเว้ย จริงๆ เจอรอบบนไม้ที่แบบมันโอเคโอเคสวยๆหน่อยอะ เอ้า <laughs> กูจะรั่วเอานะ แล้วพี่จับเลยไงน้อง พี่แบกไง พี่แบกเลยไงน้องเอ้ยยัง มันยังเหลืออีกตัว บั่นเครื่องนี้เหรอ น่าจะปั่นเครื่องนี้ครับนี่ไงนกเครื่องบินไปเดี๋ยวผมทืบเครื่องนี้ไว้ก่อน อุ้มหาไหมเหรออุ้มหาก็เกินไปนะไม่ได้ใส่เอจิมา ไม่เป็นไรเดี๋ยววัดหลุมเอาก็ได้ คนดวงดีก็รอดไป ถ้ามันดวงดีมันก็รอดแค่นี้ง่ายๆ ต้องดูประตูครับ โอ้โหไอ้เหี้ยรอดอยู่ดีไอ้สัตว์ฮัลโหล จังหวะหน้าตัดคลิปเหรอไม่ได้มันรอดอยู่ดีอะผมปิดหลุมมันก็รอดอยู่ดีครับดูประตูดิ ไอ้เหี้ยประตูแม่งเส่งเครงเกิน ทำอะไรไม่ได้ครับผมบอกเลย ประตูแม่งแบบว่าคืออยู่คนละฟากไม่เท่าไหร่นะโอ้โหแม่งมีที่กำบังเพียบ ใช้คำว่า เพียบ จีไม่ได้อยู่นะ หรือว่ากูโหดป่ะทุกคน ตอนนี้ผมเล่นโหดหรือว่าตัวมันเก่งหรือว่า ไอ้พวกนี้มันไก่วะหรือว่า <laughs> ตัวเดียวกันครับคุณต้นตัวเดียวกันแต่คือตัวนั้นตอนนั้นที่ผมซื้อมามันถามจินดิใหญ่ปะ
ใช่
จำได้ไหมที่เราคืนเข้าไปอะที่ไม่มีอาร์ตปริ้นอะ ตัวเบลเลอร์เลยอะแบบ
Yes.
ใหญ่เบลเลอร์เลยอะใช่ครับตัวเดียวกันแต่อันนั้นมือสองแล้วของไม่ครบใช่ไหม ตอนนี้เป็นอันนี้คือมือหนึ่ง มีรูปสเต็ปข้ามเงียบๆ เฮ้ย เย็นลู่เอาจัด เว้ยติดเอา พี่เบน skill มันใช้แทงหลังไม่ได้นี่ bug หรืออะไรใช้ได้ดิพี่ skill จับขึ้นมามันยังโดนแทงหลังเลย เกมลองไปย้อนดูดิใช้ได้ แทงได้แทงได้พี่ยังโดนแทงอยู่เลยพี่ skill จับขึ้นมา มันไม่โดนได้ยังไงวะเฮีย มันไม่โดนได้ไงวะ พี่ skill จับมันขึ้นมาแล้วพี่โดนแทงอ่ะลีโอ
I'll see you dead. Just getting started.
สรุปมีคนยังเสีย แต่ตัวนี้ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะ เพลินเพลินดี <laughs> ดีดีเกมดีเกมดีเกมดี เกมดีเกมดีเกมดีสตันก็ได้เกมดีจริงๆ
There's no point in hiding.
เกมดีเกมดีไอ้สัตว์สตันกูได้เฉยกูจะรั่วเอานะ นี่หมดเลย3คน โอ้โห กับ hitbox มันดูแบบว่ากระหลัวกระหลัวยังไงไม่รู้อะ เอาไม่โดดนี่เหรอ ไกลนะ add-on ปะ ไม่เพิ่มความเร็วมั้งไม่ได้เพิ่มระยะไอ้เหี้ยเจมมึง ไอ้เสียงด่ามันดิ เสียงด่ามันดิ
Poor performance indeed. Is that all you have?
โอ้โหทะลุกำแพง
Too bad you won't make it much further.
กูก็ว่าเสียงใครหายใจ
Do you actually think you could defeat me? You disappoint me. Is that the best you've got?
คมคมไป
Let's finish.
Let's finish this โอ้โหโมลีทะลุโมลีทะลุ map รู้จักไหมโมลีทะลุ map
Let's finish this.
โมลีทะลุ map อีกแล้ว สรุปเวเกอร์เก่งไหมเก่งกว่าในเซิร์ฟ test เยอะครับ แล้วเจอหลุมอีกแล้วไง เก่งกว่าในเซิร์ฟ test เยอะ โคตรไกลอ่ะพุ่งสองคือไกลสัตว์ เกียร์ไหนดีอ่ะโอ้ต้องเล่นช่ำๆก่อนนะพี่โอแต่ผมว่ามันได้อยู่นะอย่างเช่นในด่านเห็นด่านนี้ปะไปดูเกมแรกที่เล่นเลยอ่ะที่เจอด่านอนุบาลอ่ะไอ้เหี้ยไม้ safe คือไม่ safe เลยนะเว้ยโดดข้ามแบบโดดข้ามปุ๊บแล้วคือถ้าเกิดมันจะโดดไม้กลับไม่ได้มันวิ่งฉีกก็อาจจะไม่ทัน ไปย้อนดูเกมแรกที่เล่นอ่ะไอ้เหี้ยได้เรื่องจัดเลยนะไอ้ไม้ safe นี่คือแบบ ไม้ safe ที่แบบบังคับพับอาจจะไม่ต้องไอ้บังคับทืบอาจจะไม่ต้องทืบอ่ะ